จะบินสาม stack ตอนนี้สี่ stack ต้องบินเลยครับไม่งั้นอาจจะไม่รอดโอ้ยหลบได้สวยครับปอซ่ากดตัวแข็งและบอลสีออกมาข้างหน้าสตาร์ลี่ไนท์กด
อุ้ย
flicker มาตามเก็บ KIMSENSEI จนได้ครับสถานที่บวกครับจาก blue buff เป็น red buff นี่เข้ามาสตาร์ลี่ไนท์วางสวยมางามมากครับและเก็บมาสองครับนี่คือ
อุ้ย
combo ของฝั่ง อี โว Esport
ตามไปไม่ถึงครับเพราะว่า Conqueror หมดไปแล้วครับปอซ่ามารับ damage เอาไว้มอนซีจับยกขึ้นมาได้สองตัวแล้วกลายเป็นว่าดูคิวหายลงไปจากสตาร์รี่ไนท์ตรงนี้กลายเป็นจังหวะพลิกผันกลับมาอีโวสปอร์ตได้เปรียบก็เก็บไปถึงสองตัวตรงนี้
ยกสอง
หน้าครับโมซาร์ทกระโดดไปกระแทกครับและเจอเกสเซอร์สวนกลับและดูเรสตาลินเขาอย่างรุนแรงโอ้ยิงครับแบบฟรีๆและกดครับกดสตาลินไนท์
ยิงใส่ครับซิป
ultimate ทุกอย่างสวยสดงดงามเก็บเอสช็อตก็ไปโดนต่อและ stun ตามคิมเซนเซยังรอกด้สตาลินไนท์ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นและยกสวย
คิมเซนเซเหรอโอ โอ้ย
save ตัวของเสาเอ็กและเก็บปอซ่าโอ้สวยสุดครับเป็นการซื้อเวลาด้วย skill โอ้แล้วเข้ามาหม่งสู่ด้านหลังครับและช็อตอยู่ด้านหน้าโอ้ไวพิซันสวยแต่จะสวยพอหรือเปล่าแล้วมายกสองสำหรับKIMSENSEIกดตัวแข็งหลบเอาตัวรอดและนัวอยู่ตรงกลางตรงนั้นครับแล้วช็อตช็อตหนักๆและเก็บมอนซีไป
โอ้โห ลิฟออฟ โอ้โหดูมาร์กี้ดิ อุ๊บลิกยก โอ้ โห